Yamaha จัดใหญ่ชวนสื่อมวลชนและอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำนับร้อยร่วมเปิดตัวและทดสอบ พี จี วัน บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด จัดงานสุดยิ่งใหญ่ เปิดตัว All New Yamaha พี จี วัน ที่มาพร้อมคอนเซปต์ Live Playful Ride ใจมันได้ไปกันได้ รถไลฟ์สไตล์ outdoor รุ่นใหม่ล่าสุดของ Yamaha ที่ออกแบบมาเอาใจสาวกคนรุ่นใหม่สายลุย โดยนำทัพสื่อมวลชนและอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำของเมืองไทยกว่าร้อยชีวิต ร่วมเป็นสักขีพยาน พร้อมเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่วมทดสอบรถ All New Yamaha พี จี วัน กันอย่างเต็มที่ในรูปแบบของแรลลี่อีกด้วย สำหรับสมาชิกชาวสองล้อสายลุยที่สนใจ All New Yamaha พี จี วัน นั้น ทางไทย Yamaha Motor ได้เปิดรับจองผ่านช่องทางออนไลน์ และมอบสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายให้กับ หนึ่งร้อย คันแรก ก่อนจะเปิดเผยราคาอย่างเป็นทางการในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บูธของ Yamaha ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ นี้ ณ อาคาร Challenger Hall Impact เมืองทองธานี
กิจกรรมวันนี้นะครับก็เป็นการเชิญพี่ๆนักข่าวนะครับ แล้วก็ทางน้องๆอินฟลูเอนเซอร์มาร่วมงาน Sneak Preview นะครับ ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของ All New Yamaha พี จี วัน นะครับ เป็นครั้งแรกของโลกนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดตัวกันวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่ Motor Expo นะครับ วันนี้เราก็เชิญพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็น้องๆอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเข้ามาร่วมงาน Sneak Preview ก่อน อันนี้ยังไม่ใช่เป็นการเปิดตัวนะฮะ เป็นการมา Sneak Preview เหมือนเป็นการ Unbox แล้วก็เป็นการ Test Riding รถ All New Yamaha พี จี วัน ก่อนใครเป็นกลุ่มแรกเป็นคนแรกในโลกนะครับ All New Yamaha พี จี วัน เนี่ยจะเห็นว่าเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์นะครับ ที่เป็นการดีไซน์แบบ timeless unique bone design ที่เป็นดีไซน์ที่เอ่อเป็นเหนือกาลเวลาเนาะเป็นดีไซน์ที่แบบวินเทจโดยสไตล์อย่างที่เราเห็นไฟหน้าเป็นทรงกลมเนี่ยเป็นสไตล์แบบวินเทจที่ไม่มีความเอ่อคือไปได้กับทุกยุคทุกสมัยนะครับเป็น modern vintage ไปได้กับทุกยุคทุกสมัยนะครับ อันนั้นเป็นจุดเหล็กเอ่อจุดเด่นจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของเบาะนั่งที่เป็น dual seat นะครับเบาะนั่งที่เป็น dual seat เนี่ยสามารถที่จะนั่งขี่คนเดียวก็ได้ หรือว่าขี่ซ้อนก็ได้นะครับ นั่งเป็นคู่ก็ได้ แล้วเบาะหลังเนี่ยออกแบบมาเป็นแบบสองตอน สามารถที่จะถอดเบาะหลังเนี่ยแล้วก็ใส่เป็น rack ท้ายได้นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของช่วงล่างเนี่ย High Ground Clearance เนี่ยเป็นช่วงล่างที่สูงนะครับ สามารถสร้างข้ามสิ่งกีดขวางได้ได้ดีนะครับ ก็สามารถรถเนี่ยไปลุยในทางที่เป็นทางแบบป่านะครับ หรือว่าทางที่เป็นถนนขรุขระได้อย่างดีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงจุดเด่นก็คือยางนะครับ ยางเป็นยาง บล็อกหน้ากว้างนะครับซึ่งก็จะสามารถ ลุยได้ในพื้นผิวถนนที่เป็นแบบถนนเรียบแล้วก็ถนนขรุขระได้นะครับกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยก็จะเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับที่อายุแบบเริ่มเริ่มต้นที่เป็นวัยรุ่นไปจนถึงอายุกลางๆประมาณ สามสิบ ต้นๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบเรื่องของ แฟชั่นนะครับอันนี้เราเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เป็น moped แฟชั่นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ซีเรียสกับการขี่รถจักรยานยนต์เป็นจริงเป็นจังนะครับอาจจะสามารถขี่เล่นในวันหยุดวันพักผ่อนได้ไปกับเพื่อนฝูงไปแคมปิ้งได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะตอบโจทย์มากจริงๆตอนนี้เราเราพยายามที่จะบอกว่า รถ moped แฟชั่นเนี่ยเป็นรถที่ moped เนี่ยไม่ใช่เป็นมองว่าเป็นรถแค่ใช้ในครอบครัวนะฮะไม่ใช่เป็นรถที่ใช้งานทั่วไปละ moped moped เนี่ยก็คือเป็นรถที่ใช้งานได้หลากหลายนะครับแล้วก็ใช้งานได้ทุก generation นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้งานอย่างที่บอกไปว่าไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปหรือว่าการใช้งานที่เชิงของการไปท่องเที่ยวหรือในเรื่องของแฟชั่นขับขี่แบบเป็น hobby ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเเราก็มุ่งถึงกลุ่มเป้าหมายที่เป็นวัยรุ่นวัยรุ่นแล้วก็คนที่ไม่ได้ซีเรียสจริงจังกับการขี่มากนักนะครับก็สามารถที่จะใช้งานรถคันนี้ได้อย่างสนุกสนานนะครับราคาจะเปิดเป็นทางการนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่งาน Motor Expo นะครับ ติดตามชมเวลาประมาณบ่ายโมงที่บูธ Yamaha นะครับ